CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นที eFootball by ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ แนวทางการจัดทีมในแผน formation สี่ สาม หนึ่ง สอง ที่กลางทางแบบนี้นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิป อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่ง ผมพบแผนใหม่นะครับ มานำเสนอพวกเราซึ่งเล่นไปแล้วประมาณ ยี่สิบแปด ครับ โคตรเข้ามือเลยนะครับ พี่น้องซึ่งเป็นแผนใหม่ประจำสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอสัก หนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเพชรบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเพชรบาย by จารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเพชรบาย by จารย์ต้อง มีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับ แผนนี้เทคนิคหลักเป็น Quick Counter จ๋าๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูซึ่งผมลองเล่นแล้ว อยากมาบอกต่อพวกเรานะครับ โอเค ถ้าใครอยากได้แผนนี้นะครับ ไม่ต้องแต่งแผนอะไรเลยนะครับ พี่น้อง สัปดาห์นี้ให้มาเลือกทีมนี้นะครับกดไปที่ตามสโมสร ไปที่ Setting ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ครับให้พวกเราเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา แล้วก็ตามหาลีกชิลีครับ แล้วก็เลื่อนหาสโมสรนี้เลยครับซานติโกเอนะครับพี่น้องกด done ไป back กลับ ทีนี้ก็ไปกด default ตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่เป็น formation สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับ แต่ถ้าสัปดาห์หน้านะครับมันหายไปนะครับก็เส้นแผนตามนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับพี่น้องโอเคนะครับ ไปดูแนวทางการจัดทีมนะครับ อันนี้ผมจะเล่นลักษณะนี้นะครับ ผมใช้แท็กติกหลักเป็น Quick Counter นะครับไปดูตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ทั้ง สี่ ตัวนี้ทั้ง back four ตัวนี้นะครับ ผมก็จะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยผู้รักษาประตูผมแทบจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับถ้าใครเจอ Blitz Curler เออก็เปลี่ยนเป็นสาย defense ถ้าใคร อยากได้ออกไปตัดบอลหน่อยก็สาย offensive นะครับ พี่น้องก็จะดีแตกต่างกันออกไปแต่ส่วนมากถ้า มันเจอ Blitz Curler ผมก็จะชอบใช้สาย defense นี่แหละครับอันนี้ผมก็แนะนำ ทุกคลิปเลยโอเคนะครับ ส่วน skill ต่างๆ ผมว่าต้องมีก็คือ จี เค โลพันนะครับ แล้วก็ให้เพิ่ม skill ส่งนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราได้ใช้ผู้รักษาประตู build up อยู่แล้วอย่างเช่น two passing weighted pass low lofted pass ไอ้พวก one touch pass fighting spirit เนี่ยผมว่าต้องมีนะครับ โอเคอันนี้แล้วแต่ใครจะใช้นะครับ แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนก็แล้วกันผู้รักษาประตูแล้วแต่ใครจะเลือกครับไม่ซีเรียสนะครับพี่น้อง ส่วน back four ครับ Back four ครับผมจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแผนหน้าคู่แบบนี้ผม จะใช้แบ็กสองข้างนี้เป็นสาย defense นะครับเนี่ยสองข้างนี้เป็นสาย defense นะครับสาย defense แบบนี้แนะนำนะครับค่าพลัง มาดูอันนี้ผม ปรับไอ้ตัวนี้มาเป็นแบ็กขวานะครับเพราะว่า ใช้เมลนี่ผมใช้ เมลนี่มาเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับผมก็สลับกันนะครับ โอเคนะครับ นิดหน่อยโอเคนะครับตรงนี้ค่าพลัง defense เนี่ยมันสีฟ้าหมดเลยโคตรดีเลยครับ บอกเลยโคตรผ่านยากนะถ้าเจอไอ้ตัวรามตัวนี้นะครับ speed เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับตัวนี้ speed ตันร้อย speed ต้นเก้าสิบสามเพราะว่าอะไรครับเราต้องไล่เบียดไล่บี้ต้องดีอยู่แล้วครับไอ้พวก back four แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ stamina ต้องดีด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับส่วน skill ต่างๆ ของไอ้พวกสาย defense นะครับ เหมือนกองหลังเดะเลยไอ้ต้องมีนะ man marking interception blocker ใครไม่มีไปเพิ่มนะครับไอ้พวก heading aerial superiority ต้องสำคัญนะ ถ้าใครมีกองหลังผมว่าห้า skill นี้สำคัญมากๆนะครับก็ไปเพิ่ม skill ส่งนิดหน่อยนะครับ ไอ sole control เนี่ยเพิ่มแม่งทุกตัวครับ one touch pass แม่งเพิ่มทุกตัวนะครับไอตัว passing เพิ่มทุกตัวไปเลยนะครับ low lofted pass พวกนี้โอเคครับเพราะว่าเผื่อมัน เอาไปขึ้นไปตัดขึ้นไป ให้มันเปิดบอลเออเผื่อเราจะ ไปเปิดบอลนะครับแต่แนะนำนะสาย defense ส่วนมากเข้ากำลัง lofted pass ตรงนี้บางคนถามว่าจารย์ครับไอ้ lofted pass ตรงนี้มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่จารย์ทำไง แนะนำครับถ้าจะ ให้ไอ้แบ็กสาย defense ตรงนี้ขึ้นไปเปิดโหม่ง skimming ถ้าอยากเปิดโหม่ง skimming ผมว่าไม่ต้องไป stunning ครับ คือกดขึ้นธรรมดาเออกดขึ้นธรรมดานะครับ ให้มันย้อยๆนะครับให้ติด skill นิดหน่อยนะครับอันนี้ที่สำคัญครับแม่นอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องส่วนมากผมจะ ส่วนมากผมใช้สาย defense ทั้งคู่อ่ามันถ้ามันจำเป็นต้องไปเปิดบอลผมจะไม่ stunning นะครับผมจะ กดส่งธรรมดาเออให้มันโด่งๆนิดหน่อยมันย้อยๆอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ได้ผลนะครับอันนี้เอาไปแก้ดูนะครับพี่น้องบางคนสอบถามว่าโอ้เข้าเราติด pass โคตรเฮียเลยจานมันมันจะส่งบอลได้ดียังไงอะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่นไอ้ตัวนี้เออ ตัวนี้ก็ตากุตามันส่งบอลดีอยู่แล้วใช้ใช้ส่งเท้าได้ดีด้วยนะครับส่วนเซนเตอร์แนะนำนะครับสองตัวนี้ผมว่าต้องมีส่วนสูงหน่อยส่วนสูงยังไงครับ แนะนำเลย ส่วนสูงของแบ็คผมว่าต้องหนึ่งร้อยแปดสิบห้าขึ้นอย่างเช่นบรินี่นะครับครับ ไอ้ตัวนี้ครับไลกาดไลกาดตรงนี้ผมว่าดีนะบางคนบอกว่าเล่นเข้ามือผมว่ามันดีนะครับมันดีเพราะว่านี่ผมอัพแบบนี้นะครับสาย speed นะโอเคนะครับสาย speed speed เอ่อแปดสิบเก้าเลยนะครับไม่ได้ boost โค้ดอะไรนะครับโอเคนะครับตามนี้พี่น้อง อ๋อโอเคที่จริง การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดสำคัญนะ ผมจะเลือกตั้งแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือจะใช้สองเท้าเน้นใช้สองเท้าได้ดีอย่างเช่นไอ้ไลกาดเนี่ยดูครับทำไมผมว่ามันดีนะครับ มันใช้สองเท้าได้ดีครับดู very high เลยนะครับ แล้วก็ไอ้มารินี่ครับก็ใช้สองเท้าได้ดีนะครับไอ้ตัวนี้นะครับ very high เหมือนกันครับ ตัวนี้ครับคอตาบุต้าครับโอเค ตัวนี้ก็ very high ครับอันนี้สูตรสำคัญนะผมว่าสำคัญนะในการจะเอ่อเป็นเลือกนักเตะนะครับ ส่วนตัวรำเออก็จะเป็น high ครับสามเต็มสี่โอเคนะครับ ประมาณสามเต็มสี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปอ๋อสมมติว่ามันทื่อๆหน่อย อยากเปิดโหม่ง gaming ก็สายตัวหนึ่งก็เป็นสาย defense ก็แล้วกันนะครับ อีกตัวหนึ่งเอาแบ็กบุกมาครับ แบบนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ขึ้นไปเปิดโหม่ง gaming นะครับ แบ็กบุกก็แนะนำเลยค่ารับเต็ดพาร์ททำยังไงให้มันเปิดโหม่ง gaming ดีๆนะครับนี่รับเต็ดพาร์ทสำคัญนะครับให้มัน เก้าสิบ สีฟ้ายิ่งดีนะครับ curl นี่ส่วนสำคัญครับ เข้าหัวหรือไม่เข้าหัว ใครมีฟิลิปลามร่างนี้ผมว่าโคตรดีนะครับ ได้ทั้งรุกทั้งรับนะครับพี่น้อง speed ต้องดีหน่อยนะครับ quick move สำคัญนะครับในการเปิดโหม่ง gaming แล้วก็ stamina ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเห็นไหมครับผมก็จะเลือกนักเตะที่เป็น very high ถ้าถ้าถ้าผมทำ full standard หรือทำ full การ์ดทองการ์ดม่วงผมก็จะเลือกนักเตะที่ใช้สองเท้าได้ดีนะครับเอออันนี้เป็นเป็น dream team ของผมไงโอเคนะครับตามนี้โอเคส่วนตรงนี้ผมว่ากลางรับตัวเดียวต้อง anchorman เท่านั้นครับต้อง anchorman เท่านั้นนะครับพี่น้อง anchorman ต้อง speed ดีหน่อยนะครับอย่างน้อย speed พวกนี้ให้มัน แปดสิบห้า ขึ้นก็แล้วกันนะครับ speed ต้นก็ แปดสิบ ขึ้นก็พอดีนะครับพี่น้องโอเคนะครับเห็นไหมครับวิเอล่าถ้าใครจะอัพค่าพลังตัวไหนก็ช่างครับผมจะบลอกค่าพลังวิเอล่านะครับเพราะว่ามันเล่นง่ายนะครับนี่ balance ก็จะประมาณ เจ็ดสิบ ขึ้นจะโอเคนะครับ speed ก็สัก แปดสิบห้า หรือ speed ต้นก็ แปดสิบ โอเคนะครับส่วน defense ก็ต้องค่าพลัง defense ก็สีฟ้าทั้งหมดจะโอเคเลยนะครับทีนี้สาย anchorman ไม่พอถ้าสมมติว่าเราอยากให้มันเล่นอยู่ประจำตำแหน่งตรงนี้ก็ตั้งตรงนี้นะครับไปกดที่ตัวโค้ด individual instruction เป็นตรงนี้นะครับตั้งเป็น defense ก็แล้วกันถ้าใครไม่อยากให้มันขึ้นนะครับบางครั้งมันก็อาจจะขึ้นไปเอออาจจะขึ้นไปนะครับสาย anchorman มันอยู่ที่ค่าพลังแบบตรงนี้ด้วยนะครับดูทำไมเวลามันจะชอบขึ้นไปในบางครั้งนะครับดูครับ attacking มันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เลยทีเดียวนะครับโอเคบางคนว่าสาย anchorman มันจะอยู่ตรงนี้แหละจารย์เออมันอาจจะขึ้นไปบ้างไม่ขึ้นไปบ้างนะครับแต่ส่วนมากมันจะอยู่ในตำแหน่งของมันของ anchorman ครับถ้าใครไม่อยากให้หลุดตำแหน่งจริงๆก็ไปตั้ง defense นะครับพี่น้องส่วนกำลัง skill ต่างๆ ของกองกลางผมว่าต้องมีนะ ต้องมีทุกคนนะครับ one touch pass weighted pass พวกนี้สำคัญนะครับกลางรับต้องมี interception blocker ตัวนี้มันต้องมีเพิ่ม man marking ด้วยนะครับ พี่น้อง through passing สำคัญนะครับ sole control เล่นง่ายๆเลยครับ weighted pass พวกนี้ โอเคครับ ใส่มันไปหมดนะครับ heading aerial stability ผมว่าต้องมี heading ก็ต้องคู่กับ aerial นะครับพี่น้องเออสำคัญนะครับ ส่วนสองข้างนี้ผมใช้สาย box to box คู่เลยนะครับแหมสองข้างนี้นะครับ ใช้สาย box to box คู่เมื่อเวลาเราบุก มันจะบุกขึ้นไปแบบนี้ครับ บุกขึ้นไปพร้อมกันนะครับแหมสองข้างนี้บุกขึ้นไปพร้อมกันนะครับ มันเหมือนจะเล่นหน้าสี่นะแผนนี้นะครับ เหมือนเล่นหน้าสี่เลยนะครับอ่าเวลาเราบุกนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นไป ตัวนี้ก็จะขึ้นไปยิ่งไปเจอหลังสามแม่งโอ้โคตรเด็ดเลยนะครับพี่น้องสองตัวนี้ใช้ตัวที่ยิงดีๆหน่อยนะครับสองข้างนี้เพราะว่ามันจะขึ้นไปแบบนี้สับซ้ายสับขวานะครับ แนะนำสองตัวนี้ very high ทั้งคู่ยิ่งดีนะครับใช้ถุงเท้าดีๆครับเน็ตเวทครับตัวนี้ก็ยิงไกลดีๆหน่อย finishing ดีๆหน่อยยิงแรงๆหน่อยนะครับ double touch ยิงโอเคนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ผมอัพสายอ๋อกลางรุกนะครับสายยิงไกลโอเคนะครับตามนี้นะครับส่วน skill ต่างๆของกองกลางสองตัวนี้ ผมว่าไอ้พวกแนวรุกพวกนี้นะครับแนวรุกพวกนี้ผมว่ามันต้องมี double touch double touch กับ sole control ไอ้พวก sole control ใส่แม่งทุกตัวนะครับ one touch pass ใส่แม่งทุกตัวนะครับ through passing ใส่แม่งทุกตัวเลยครับโอเคครับอย่างเช่นกองหลังผมใส่นะผมใส่ทุกตัวจริงๆนะครับไอ้ one touch pass through passing เอ่อ sole control เนี่ยเห็นไหมครับ through passing sole control นะครับ one touch pass ต้องมีนะทุกตัวนะครับ เพราะว่ามันได้ใช้อยู่แล้วนะครับโอเคทีนี้ skill ต่างๆของกองกลางพวกนี้ผมจะแนะนำเน็ตเวทกันแล้วกันครับ ตัวนี้เน็ตเวทมันมีไม่มี double touch นะครับ ผมก็ใส่ double touch เข้าไป ผมก็ชอบ double touch แบบ special double touch ก็เพิ่ม flip flap แล้วก็ sole control sole control แล้วก็ fighting spirit อ่าอีก skill หนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือ fighting spirit นะครับใส่แม่งทุกตัวเลยครับพี่น้องโอเคนะครับตามนี้นะครับหาดูยังไงว่ามันยิงไกลยิงคมดีนะครับ มาดูค่าพลังเน็ตเวทก็ได้โอเคครับค่าพลัง attacking awareness ก็อย่างน้อยก็สัก แปดสิบ ขึ้นหรือ เก้าสิบ สีฟ้ายิ่งดีนะครับพี่น้องโอเคนะครับ finishing ก็ดีนะครับ แปดสิบ ขึ้นก็โอเคนะครับสำหรับกองกลางดูครับ kicking power โคตรแรงครับนี่มาดูไอ้โซบอสไลน์ก็ได้ครับที่ผมอัพนะครับอัพตามนี้นะครับนะครับ dribbling ค่า dribbling finishing นะครับ curl นะครับ mid curler เห็นไหมครับยิงไกลดี แล้วก็ใส่ double touch เข้าไปครับมี double touch ก็ไปเพิ่มนะครับ sole control เข้าไป หรือถ้าใครไม่ใส่ flip flap ก็ได้นะครับแต่ผมชอบอ่อ double touch แบบ special ไง ผมก็เลยใส่นะครับ ส่วนกลางผมใช้สายโฮนะครับ เพื่อที่จะได้ขึ้นไปแบบนี้ แต่ถ้าใครอยากใช้ตัว off style อย่างเช่นผมจะเอาซอนแบบนี้ มาเล่น off style ผมจะเน้นไอ้พวกที่ค่าพลังอ่า attacking awareness นะครับต้อง เก้าสิบ สีฟ้าขึ้น ผมชอบเอาซอนมาอยู่ตรงนี้นะเออในบางครั้งในการแก้เกมของผมนะครับเพราะว่าอยากได้ big curler ไงเอออย่างเช่นอย่างเช่นผมจะจะเอาเมสซี่เหมือนกันครับ เห็นไหมครับค่า attacking awareness ตัวนี้ต้อง เก้าสิบ ขึ้น หรือถ้าจะว่ามัน ค่าพลัง attacking awareness มันน้อยก็ไปตั้งตรงนี้ครับไปกดที่ตัวโค้ดแล้วก็ individual interaction นะครับไปตั้งเป็น attacking ก็แล้วกันนะครับในตรงนี้นะครับเป็น attacking เพื่อจะให้มันขึ้นไปโอเคนะครับ ขึ้นไปสอดขึ้นไปนะครับอยากเราจะได้การบุกอีกมิติหนึ่งนะครับโอเค ไปดูหน้าคู่นะครับ หน้าคู่ตัวหนึ่งใช้สายที่มงดี หรือจะใช้สายที่ ส่งบอลดีนะครับ ส่วนมากผมจะใช้ ตัวที่เป็นตัวพิผิวตัวหนึ่ง พิผิวตัวหนึ่งตัวนี้นะครับพิผิวตัวหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับเพื่อจะส่งบอลคองบอลนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ครับตัวหนึ่งครับผมว่าตัวนี้ที่หม่งดีๆครับ หรือ เป็นสไตล์ goal poacher ตัวหนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะใช้ตัวหนึ่งเป็นโฮหรือเป็น deep ก็ได้ แต่ส่วนมากผมจะใช้สายโฮกับสาย deep นะครับ เพื่อจะลงมารับบอลหน่อยนะครับ ส่วนนี้ ที่ผม เล่นหน้าคู่ผมจะใช้สูตรนี้ตลอดเลยนะครับ ก็คือให้เป็นที่ตัวโค้ดครับ แล้วก็ individual interaction ผมจะตั้งตัวนี้นะครับเป็น counter target ตัวหนึ่งครับนี่ลูมินิเก้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันจะ ถ้าสมมติว่ามัน เราไม่ตั้งค่าตรงนี้ มันจะฉีกซ้ายฉีกขวา วิ่งหน้าวิ่งหลังวิ่งลงมารับบอล เพราะว่าตัวนี้แม่ง มึงเตรียมยิงอย่างเดียวนะครับมึงไม่ต้องขึ้นขึ้นมานะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะใช้ ตั้งเป็น anchoring นะครับพี่น้องเป็น anchoring ตัวหนึ่งนะครับอ่านี่ anchoring anchoring ยังไง มันทำงานยังไงครับ anchoring ก็คือมันจะ วิ่งลงมา แล้วก็วิ่งขึ้นไปตามตำแหน่งของมัน มันจะไม่ฉีกไปทางซ้ายทางขวาครับ อันนี้สำคัญนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งกองหน้าคุณสมบัติของกองหน้านะครับ ผมว่าสำคัญนะ นี่ครับ attacking awareness ผมว่าต้องดีนะ เก้าสิบ สีฟ้าขึ้นยิ่งดีนะครับ นี่ผมอัพ ลุงลุมสายนี้ในสาย dribbling นะครับ ตัวนี้ถ้าสมมติว่าอัพ auto ค่าพลัง ball control dribbling transition น้อยมากนะครับอ่าสมมติว่าถ้าใครอยากอยากได้นะเอาอัพตามผมนะครับ เพราะว่าผมลอกไปลอกลุมกดตัวเก่าไงอ่าอัพตามนี้นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ด หกสี่ นะครับ dribbling ดีนะครับ double touch ยิงโคตรดี ตัวนี้ผมก็ใช้ ใส่ double touch นะครับ มี double touch ติดตัวมาแล้ว แต่ก็ไปเพิ่ม sole control แล้วก็ flip flap เพราะว่าผมชอบ double touch แบบ special double touch นะครับ ถ้าใครไม่ใส่ flip flap ก็อยาก double shoot เร็วๆก็มีผลนะ ถ้าใครแบบ double shoot จับได้ double shoot อะไรแบบนี้ ถ้ากำลัง บางคนถามว่าไอ้ทำไมผม double shoot แล้วบอลมันปิ้นออก ค่าพลัง ball control dribbling transition ball control เนี่ยสำคัญนะครับ ไอ้ตัวนี้สำคัญครับ transition เนี่ยสำคัญนะครับ โอเคนะครับเลี้ยงบอลครองบอลนะครับสำคัญมากๆนะครับพี่น้องโอเคนะครับ ก็เพิ่มไปนะครับอ่าค่าพลังคุณสมบัติกองหน้าอ่ะดูรวมๆก็จบแล้วนะครับ finishing เขาเก้าสิบสีฟ้าขึ้นหรืออย่าง crit rate ก็ แปดสิบห้า ขึ้นก็แล้วกันนะครับพี่น้องโอเคนะครับนี่ speed ต้องมี ที่สำคัญนะครับ ไอ้พวก physical contact สำคัญนะครับพลิกยิงพลิกยิงนะครับ ยิ่งมี skill long reach คือยิงลิสอะไรนะ long reach อ่า tackling tackle อะไรแบบนี้ skill ขายาวเนี่ย อันนี้ยิ่ง ถ้าไปเจอกองหลังแบบนี้ผมว่า รีบ double touch ยิงนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันขายาว <laughs> เป็น skill ที่ยืดขาเหมือนไอ้ลูฟี่อะ <laughs> เคลียร์นะครับ ยิ่งผ่านยาก เพราะฉะนั้นแล้ว สำคัญนะครับ double touch ยิงรีบยิงนะครับ ถ้าไปเจอไอ้พวกนี้นะครับ โอเค ส่วน skill ยิงก็ใส่ไปครับ มี heading ก็ต้องคู่กับ Aerial Superiority นะครับ skill ยิงต่างๆ Long Range Curler Rising Shot อ่า Long Range Shooting ผมว่าใส่เข้าไปครับ First Time Shot สำคัญนะ First Time Shot สำคัญนะครับสำหรับกองหน้ายิงจังหวะเดียวนะครับได้แม่นยำแล้วก็ outside curler เผื่อมันอยากไซก้อย ถ้าไม่มี skill ไซก้อย outside curler ผมว่าบางครั้งมันยิงข้างที่ไม่ถนัดนะ มันจะเออมันจะเป็นแปลกๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ กองหน้าผมจะชอบใช้สายที่ใช้สองเท้าดีๆไงผมจะเอาบางครั้งก็จะเอาไอ้ตัวนี้นะ ไอโซเลสคู่กับลุงลุมนะครับ แต่โซเลสผมใช้เป็นตัว super sub ไงไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับนี่ก็ใส่ super sub เข้าไป super sub ก็ต้องคู่กับเอ่ออีเลียเอ่อ คู่กับ Fighting Spirit นะครับถึงจะโอเคนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ก็ใช้สองเท้าดีๆได้เปรียบนะ อ่าเป็น Work First Usage เป็น Recovery Work First Accuracy เป็น Very High นะครับโอเคครับถ้าสมมติว่ามันทื่อๆหน่อยผม เอาลงมานะครับแมงบิด curler ครับ <laughs> แบบนี้ครับผมชอบใช้นะครับผมลงมาครับลงมาหมดครับเอบิด curler ครับแบบนี้เลยโอเคนะครับตามนี้นะครับก็แก้เกมกันไป แต่ถ้าอยากได้แล้วก็ เพิ่มสาย defense เข้ามาแบบนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับการเคลื่อนที่ก็ จะ เคลื่อนที่มาทั้งเหมือนหน้าสีนะครับลองเล่นดูคุณจะติดใจนะครับส่วนไอ้พวกสาย super sub ก็ที่บอกไปแล้วเมื่อข้างต้นเมื่อกี้นะครับของโซเลสก็ให้เพิ่ม super sub คู่กับ Fighting Spirit นะครับพี่น้องตามนี้นะครับลองดูครับแผนดีบอกต่อนะครับถ้าใครอยากจัดตามผมก็ได้นะครับแนะนำแผนดีบอกต่อสัปดาห์นี้นะครับ ใช้ Quick Counter จะจ้าโคตรดีเลยนะครับพี่น้องโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว eFootball ทุกคนทุกท่านนะครับถ้าใครอยากให้ผมแนะนำแผนไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองเป็นตัวด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ